เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซรีที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปลองในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมการ ZealotsX Mobile ครับวันนี้อยู่ใน Ragnarok M Classic นะครับแต่ว่า เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟ Global กันเนี่ยผมไลฟ์อยู่แล้วผมก็เลยอัดคลิปบอกให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงนะครับหลักๆเลย ที่เราเล่นเนี่ยมันไม่ต่างเลยครับ แต่ว่า สิ่งแรกเลยที่ผมเจอคือมัน delay ครับ ก็จะถามว่า น่าเล่นไหมใครที่ไม่ทันเล่นเซิร์ฟ SEA ใช่ป่ะ แล้วก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะถ้าหากว่าไม่ติดเรื่องหน่วงอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่2เลยผมมาเช็คละคนเล่นเนี่ยน้อยกว่าเพราะว่ากดที่ leaderboard เนี่ยอาจจะเป็นว่าเป็นเวลาตี 5ของต่างประเทศใช่ไหมแต่ว่าความเซียนเกมอ่ะมันก็ควรจะเยอะหน่อยเพราะว่าเนี้ยใน top 100อ่ะยังเลเวลพาร์ทตันไม่ถึงไหนเลยต่อให้คนที่เติมเนี่ยไออย่างเงี้ยคือคนที่เติมเนี่ยเติมไปถึงเลเวล22ไม่ได้แบบบ้าคลั่งเติมกดรูด50เหมือนเซิร์ฟ SEA นะครับอย่างที่3ไอ้เหี้ย แพทมันทันกันเลยมีหมดเลย part เหมือนกันกิจกรรมเหมือนกันหมดนะครับกิจกรรมแจกการ์ดยังมีเหมือนเดิม เนี่ยได้ buddy มันเลอร์อะไรเงี้ยแจกการ์ดเหมือนเดิมแล้วก็กิจกรรมที่มันเพิ่งเข้ามาของเซิร์ฟแบบเซิร์ฟหลักเงี้ยไม่ใช่เซิร์ฟหลักดิต้องบอกว่าเซิร์ฟ SEA เซิร์ฟหลักของผมนะก็คือเข้ามาหมดนะไม่ว่าจะเป็นนกกระดาษเติมเงินแล้วได้ของเนี่ยเติม part เนี่ยก็จะได้หมดนี่เลยได้โนแลนด้วยนะแล้วก็จะคือเหมือนกันหมดเลย แล้วเห็นใน The Call of the Abyss ไหมอันเนี้ยคือกิจมังกรก็คือเหมือนกันนะครับแล้วก็คนไทยก็เข้ามาเล่นเนี่ยถามว่าวัวมาเล่นได้เมื่อไหร่จำไม่ได้เห็นไหมคือคนไทยมาเล่นเยอะนะเว้ยต่างชาติอะน้อยมีคนถามวัวไปได้เวลอะไรก็ไม่รู้ผมก็มาล่าการ์ดตั้งแต่เริ่มอะเนี่ยเห็นเรื่องมาตีกันถามว่าคนเล่นเยอะไหมคนไม่ได้เล่นเยอะมากครับ แล้วก็มัน delay ใกล้เคียงกับเซิร์ฟหลักถามว่าโหลดยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Google Search Ragnarok M Classic แล้ววักแล้ว Global Server แบบเนี้ยทุกคนเข้าไปใช่ปะทุกคนจะเห็นเลยมันจะเขียนว่า Global Classic Global ทุกคนก็กดเข้าไปเนี่ยโหลดได้เลยโหลด App Store โหลดใน Google Play หรือ PC ที่ผมเล่นอยู่ไอเวลาโหลดอ่ะกดเข้าไปเสร็จมันจะโหลดให้แบบนี้ใช่ป่ะแต่ว่าไอเซิร์ฟไอ iPhone กับGoogle เนี่ยมันต้องเปลี่ยนประเทศนิดนึงซึ่งใน Discord ผมเขาก็คุยกันว่า มันสลับไปจีนโหลดได้สลับไป UK โหลดได้ส่วนโค้ดเนี่ยก็ผมใส่ไว้ให้ในหน้าโค้ด LMC แล้วแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับตอนเซิร์ฟ SEA นะมี4โค้ดเข้าไปกรอกได้ ไอ้4โค้ดเนี้ยกรอกไปอันแรกมันจะได้กล่องพวกนี้ แล้วก็จะได้หินเอาไว้สุ่มการ์ดบอสนะครับ กล่องพวกนี้ดีนะ ผมเปิดได้เฟืองมาด้วย แล้วก็เนี่ยเฟืองต่างๆ playing card เฟืองให้เยอะอยู่ แล้วก็มีอมยิ้มให้ มีเงินให้ 500,000 ก็พอตั้งต้นได้ ผมก็ไปซื้อมาแล้ว ไปซื้อดาบแบบว่ามาใช้ก่อนแล้ว อันนี้คือก็มาเก็บเวลก่อน พอได้อยู่ แต่อาศัยน้องในช่องแชทเนี่ย พอดีตอนนี้ไลฟ์อยู่ว่าอัดคลิปไปด้วย น้องในช่องแชทก็มาช่วยตีวัว ไม่งั้นก็ตีไม่ไหวนะแต่จริงๆนะถ้ามาช่วยกันแจม2ตี้เนี่ยมันจะเร็วนะครับ อันนี้คือเผื่อฟุกได้การ์ดก็ประมาณนี้นะครับ สรุปอีกทีสำหรับคนที่มาเล่นคือ มาเล่นเพราะอะไรแล้วมาเล่นแบบไหนถึงคุ้ม ผมว่าเล่นเซิร์ฟ SEA เนี่ยไม่ทันอยากจะมาเล่นเซิร์ฟนี้เริ่มต้น แล้ว มันได้เริ่มใหม่จริง แต่มันหน่วง ถ้าสำหรับถ้าเป็นผมก็ อาจจะมาลองเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวไปซื้อ ID ที่เลเวลสูงของเซิร์ฟ SEA เล่นน่าจะดีกว่า ถ้ามันแพทเท่ากันนะ ราคามันก็ถูกด้วย แล้วก็คนไทยเล่นเยอะด้วย ที่สำคัญมันลื่นอย่างที่สองถ้าอยากแบบอยากเป็นหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าอยากจะเป็นเทพเลย เล่นเซิร์ฟนี้ตั้งแต่แรก แล้วเติมสู้ต่างชาติ ผมว่าเติมสู้ได้แน่นอนเพราะอะไร อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้ไอ้ leaderboard เนี่ยมันเติมกันน้อยมาก อย่างเงี้ยแทบจะไม่มีต่านเลย เพราะว่าถ้าเป็นต่านเนี่ยมันรูดอยู่แล้ว มันรูด part เต็มอยู่แล้ว อันเนี้ยแทบจะไม่มีต่านเลย หรือถ้ามีก็คือมีน้อย มีน้อยมาก ก็น่าจะสามารถเติมอัดสู้ได้ แต่เติมอัดสู้ได้เนี่ย มันจะมีคนบางคนที่มัน gap กระโดดไปเลย เพราะว่าระบบเนี่ยมาหมด ไม่ว่าจะเป็นตีบวกการ์ดแบบมังกร หรือว่า ระบบการ์ดบอสต่างๆ ที่มันมีในเซิร์ฟหลักเนี่ยมันมีในเซิร์ฟนี้หมดเลยถูกไหมและที่ตีบวกการ์ดเนี่ยมันก็ส่งผลเยอะทำให้ความโหดของตัวละครสายเติมเนี่ยมันน่าจะโหดทวีคูณอยู่แล้วนะครับซึ่งทำให้ คนในเซิร์ฟนี้ก็อาจจะวัดกันตัวตัวเติมหนักมากอาจจะโหดไปอีกระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบยังไงนะครับส่วนดันอ่ะเปิดดูดัน ผมยังล็อกไว้อยู่ แต่ว่ามาหมดเห็นไหมมาล่าสุดเลย ยันหอดาวก็มาแล้ว หอดาวนี่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนคุณไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปลองคิดตัดสินใจกันดู เพราะว่าขนาดเซิร์ฟปัจจุบันผมอะไอ้เหี้ยใน Discord อะมีคนมาถามผมผมบอกเหี้ยต่านยังจะไม่ไหวเลยนะครับ คนถามตานีไหวไหมทำไมถึงจะไหวก็ต้องเติมพอสมควร แล้วเนี่ยแม่งมีคนเอาไปแซวผม ผมยังบอกเลยต่านยังเหนื่อยนะครับ เจอตานีตีไม่ไหว คือผมมารวมกับเพื่อนที่เป็นสายเติมอะในกิวพอไหว แต่ไอเซิร์ฟเนี้ยบอกหอดาวเปิด 70 ก็คงได้แค่ชั้นประมาณ 3 อะไรอย่างเงี้ยครับพวกชั้น 5 ไม่ไหวหรอก แล้วไหวเมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าขนาดมีเพื่อนช่วยยังเหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็ดันอื่นๆก็คือมาหมด ความยากก็คือมาหมดนะครับ ระดับ Epic แต่ก่อนไม่มีก็มีหมดเนี่ยธนาทอสมีหมด ลองนึกภาพลงธนาทอสดูนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนเล่นน่ะได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่ามาทั้งแก๊งมาเล่นกับเพื่อน มาทั้งตี้เซิร์ฟนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีด้วย เพราะว่าผมตาม ผมเพิ่งมาเล่นนะผมแบบอยากเล่น Ragnarok M Classic แต่ว่าไปเล่นเซิร์ฟ C ไม่ทันแล้วผมมีกันอยู่ 6 คนอย่างเงี้ย เซิร์ฟนี้อาจจะไหวเพราะว่าต่อให้คนเติมเยอะแต่ไม่มีเพื่อนเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงก็ต้องไปหากิลหา commu แต่ถ้าคุณมีเพื่อนอยู่ 6 คน คุณไปหามาอีกตี้หนึ่งชนมันพอได้นะครับไปหากิลหรือว่าดันต่างๆอย่าง Oracle เนี่ยก็คือคุณก็สามารถที่จะมีเพื่อนอ่ะมันก็มีโอกาสผ่านมากขึ้นอยู่แล้วแล้วเทคนิคก็คือรู้อยู่แล้วถ้าตามคลิปตามคอนเทนต์ของ creator ต่างๆมาถูกไหมครับก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันสำหรับเซิร์ฟนี้ส่วนตัวผมเนี่ยขนาดว่ามีกับคนดูมาช่วยกันยำตีนวัวเนี่ยก็ยังต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเลยเห็นไหมยังเหนื่อยเลย ก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะครับส่วนผมก็ลองเล่นในไลฟ์คุยกับคนดูอยู่ไงมีอะไรก็คอมเมนต์ในคลิปได้คลิปเก่าๆผมยังดูได้นะสำหรับใครที่มาเล่นแล้วจะหาบิวหาเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงผมลงอัปเดตให้ตลอดอยู่แล้วมันก็ของมันตามกันอยู่แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เจอกันครับบ๊ายบาย